สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำ ข้าวเหนียวเปียกลำไยกันค่ะฤดูกาลนี้ลำไยกำลัง ออกเยอะเลยนะคะแล้วก็ลูกใหญ่ๆสวยๆด้วยนะคะหรืออยากกินข้าวเหนียวลำไยค่ะนะคะ มาดูส่วนผสมนะคะมีอะไรบ้างมีข้าวเหนียวหลักเลยนะคะคือข้าวเหนียวกับลำไยน้ำตาลนี่ใส่นิดหน่อยนะคะ มีข้าวเหนียวลำไยคว้านเม็ดนะคะ เอาเม็ดออกใครจะใช้น้ำตาลแบบไม่ฟอกสีก็ได้นะคะแต่สีมันก็ออกไม่สวยไม่ใสนะคะวันนี้นะคะเราต้องการข้าวเหนียวเปียกลำไยที่ลำไย สวยๆใสๆขาวๆนะคะเราก็ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วตัวที่ช่วยให้มีกลิ่น หอมๆในตัวข้าวเหนียวเราก็ ใบเตยนะคะใส่ 4-5 ใบเพื่อเอากลิ่นเฉยๆนะคะใส่ต้มเข้าไปในน้ำที่ต้มข้าวเหนียวนะคะนี่ส่วนของข้าวเหนียวนะคะต่อไปเรามาดูในส่วนของน้ำกะทิราดนะคะมีกะทิสด มีเกลือมีแป้งข้าวเจ้านะคะเล็กน้อยนะคะให้แป้งมันเหนียวๆถ้าใครไม่ชอบเหนียวๆหนืดๆใช้กะทิสดๆเลยก็ได้นะคะใส่เกลือให้ออกเค็มๆปลาแรมปลาแรมเอาไว้ราดหน้าข้าวเหนียวเปียกลำไยของเรานะคะใส่กะทิเยอะๆจะอร่อยนะคะค่ะต่อไปเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ อันดับแรกเราเริ่มนะคะเราเอาข้าวเหนียวไปล้างๆซาวๆให้มัน หายขุ่นๆก่อนนะคะเศษฝุ่นละอองทั้งหลายแหล่นะคะเราก็เอาข้าวเหนียวไปต้ม ต้มพอข้าวเหนียวสุกนะคะยังไม่บานนะคะพอข้าวเหนียวสุกเราก็ไปล้างให้มันหมดเมือก ใบเตยเรายังไม่ใส่นะคะวันนี้เราทำหม้อเล็กๆไม่ทำเยอะมากทานกัน 2-3 คนนะคะ พอเราต้มข้าวเหนียวนะคะพอเริ่มสุกนิดๆนะคะสุกยังไม่บานนะคะเม็ดจากข้าวเหนียวยังไม่บานแต่ว่าสุกใสแล้วยังไม่บานนะคะเราก็เอาข้าวเหนียวของเราเนี่ยค่ะที่ได้เนี่ยไปล้างน้ำ ให้หมดเมือกนะคะข้าวเหนียวที่เราต้มเมื่อกี้นะคะเราก็เอามาใส่น้ำนะคะเพื่อจะล้างนะคะเอาน้ำเย็นนี่แหละค่ะใส่ลงไปนะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันยังขุ่นๆนะคะ เราก็เปิดน้ำใส่เข้าไปเลยแล้วก็ล้างซาวๆใส่กระชอนกรองนะคะกระชอน นะคะ เพื่อให้ได้เม็ดข้าวเหนียวที่สวยและน้ำที่ใสนะคะ ข้อสำคัญอย่าต้มจนเม็ดบานนะคะมันจะไม่สวยนะคะ เราก็ซาวๆนะคะจนน้ำมันใสเลยนะคะสัก 2-3 ครั้งนะคะ ซาวจนน้ำใส ข้าวเหนียวเราสุกแล้วเราล้างน้ำจนน้ำใสเลยนะคะแล้วแต่นะคะว่าบางคน2รอบใสแล้วบางคน3รอบก็ยังขุ่นๆอยู่เอาแบบใสเลยจะได้สวยๆนะคะ เรียบร้อยนะคะเราล้างข้าวเหนียวเสร็จนะคะเราก็จะต้มน้ำสำหรับทำข้าวเหนียวเปียกเลยนะคะใส่ใบเตยลงไปค่ะ 3-4 ใบตัดเป็นท่อนนะคะต้มให้เดือดพอน้ำเดือดนะคะ เราก็ตักใบเตยออกเลยค่ะหรือใครอยากจะไว้ต่อก็ได้นะคะแต่เราไม่ต้องการสีใบเตยเราก็จะตักออกเอาแค่กลิ่นอย่างเดียวนะคะเพราะถ้าต้มนานๆสีใบเตยมันจะออกทำให้น้ำเราสีเขียวนิดๆนะคะเราอยากได้ใสๆเลยแล้วแต่ชอบนะคะ แค่หอมใบเตยก็โอเคแล้วใส่น้ำตาลค่ะตักใบเตยออกนะคะใส่น้ำตาลทราย อยู่ที่ความหวานที่ต้องการนะคะใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะเพราะลำไยก็หวานด้วยนะคะแล้วแต่ชอบแค่หวานปลาแรมปลาแรมก็พอนะคะถ้าใครชอบหวานมากก็เติมเข้าไปได้เลย น้ำตาลละลาย ใส่ข้าวเหนียวลงไป ใส่ข้าวเหนียวใส่ลำไยค่ะ เพิ่มเติมนะคะใส่แป้งมันละลายน้ำนะคะใส่เข้าไปแล้วก็คนๆนะคะพอเดือดนะคะ คนให้เข้ากัน แป้งมันละลายน้ำนะคะ คนจนแป้งมันสุกแป๊บเดียวค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ต่อไปเรามาทำกะทินะคะใช้กะทิสดนะคะแล้วก็แป้ง ข้าวเจ้า1ช้อนนะคะ ใครชอบข้นมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ กะทิให้เดือดจะให้มีรสชาติเค็มๆนะคะเค็มๆมันๆเพราะว่าในตัวข้าวเหนียวเปียกของเราหวานแล้วนะคะความเค็มจะทำให้รสหวานกลมกล่อมขึ้นนะคะ คนแค่พอเดือด ก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเดือดก็ปิดไฟได้เลยนะคะเรียบร้อยค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ราดด้วยกะทิข้นๆค่ะ